ไปเวลาแล้ว ว้าว
บางคนเสีย
โอ้
บางเสียกันวะ
โห
อุ้ย
ลันเลย แบบพรวเลยอ่ะ
เลย แดงแบบนี้
แดงเป็น
บ่สู้ความนั่นเกี้ย
โอ้ อุ้ยบ่พอ
สีแดงคนแล้ว
อ่ะอ่ะเตะเตะเตะ
บ่พอพ่อม
อืม
ว้าว โอ้ย อือหื
อืม
อ
อุ้ย
อุ้ย
แน่นอ่ะแน่น
แม่
แดงเปี้ยพี่น้อง
หนูจะแข่งกับไอเต้ ได้แข่งบ่
โอ้ย
โอเค
แซ่บ
โอเคไง
สุกอยู่จ้ามา อ่ะ อ่ะเก็บมาเลยอุ้ยแดงคัก
โอ้ยน่ะ
แจ้มาเรามาแข่งกัน
เอามาชิมเราเอามาชิมเขาว่า ไหนซิมกันเนาะไป
อื ม
อืม
ไม่เคยกินบักแตงสาบขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ เนาะ อีแบบ original
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ไง อิ่มแล้ว
ลูกกินแตงโมมาลุง
แล้วควายก็อิ่มเลย
อืม
ขอบคุณ
ใครใครเป็นอะไรยินบอก
โอ้ย
อันนี้มันมองมันลันเนี่ย
แค่เพียงเดียวเลยก็
แทงมาจับเบิ้งสมืออยู่ติ
นั่นแหละ
ขาลงจังได้ละแตกรัวมันแน่นเสียหวานดีครับ
เราว่ามันยังกินอ่ะ
กินเพียงเดียวก็อิ่มเลย
อือหือ
เอา